สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผลการจับฉลากฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ หรือฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรืออีกชื่อหนึ่งฟุตบอล มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ผลการจับฉลากก็ปรากฏว่าทีมชาติไทยถือว่างานไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ เจอกับมาเลเซีย สิงคโปร์ กัมพูชากัมพูชานี่เป็นทีมที่แอดอยากเจอมากๆเลยนะครับ ในที่สุดก็ได้เจอสมใจแอดมินสักที แล้วก็อีกทีมนึงจะเป็นติมอร์หรือบรูไนนะครับ ทั้งสองทีมนี้จะมาเตะเพลย์ออฟเพื่อหาผู้ชนะเข้ามาอยู่ทีมของไทยนะครับ ส่วนอีกทีมนึงครับ สาย บี มีเวียดนาม อินโดนีเซีย คู่แล้วไม่แคล้วกันจริงๆนะครับสำหรับเวียดนามและอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมา และสปป.ลาวก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ง่ายเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ประมาทพลาดให้กับมาเลเซียซะอย่างเดียว สำหรับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนครับ หรือฟุตบอลมิตซูบิชิอิเล็กทริกครับ นั้นจะแข่งกันในรูปแบบ ถ้าเป็นรอบแรกนะครับ สี่ทีมก็จะแบ่งนัด ทั้งเหย้าสองแล้วก็เยือนสาม ก็หมายความว่าเขาจะเหมือนกับสุ่มอะครับ ก็คือเราไปเตะเยือนเขาสองนัด แล้วก็มาเล่นในบ้านเราสองนัด จะไม่ใช้ระบบเหย้าเยือนในรอบแรกนะครับ นอกจากเราทะลุเข้าไปถึงรอบน็อกเอาท์แล้วอ่ะถึงจะใช้ระบบเหย้าเยือน ซึ่งก็ต้องแล้วแต่ดวงครับว่านัดสองนัดของเราอ่ะจะไปเยือนบ้านใคร แต่ส่วนตัวแอดหืมพูดแล้วหมันมากเลยแอดอยากไปเจอกับกัมพูชาในบ้านกัมพูชาแล้วไปถล่มพวกเขานะ ผมว่ามันแบบสะใจจริงๆนะ สำหรับทีมชาติไทยของเราครับ เคยคว้าแชมป์มาแล้วทั้งหมดเจ็ดสมัยนะครับ ถือว่ามากสุดในบรรดาทีมในย่านอาเซียนที่เคยคว้าแชมป์อาเซียนครับ ของทีมชาติไทยเราเจ็ดสมัยก็มีปี หนึ่งเก้าเก้าหก ปี สองพัน ปี สองพันสอง ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบสอง นะครับ หวังว่าจะมีสมัยที่แปดในปีนี้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ผมมีความมั่นใจ ว่าทีมชาติไทยเราอ่ะยังจะคว้าแชมป์ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าอินโดนีเซียจะมาแรงมากๆ ถ้าในสายตาของแอดจริงๆนะ ปีนี้รู้สึกว่าจะมีแค่อินโดนีเซียกับเวียดนามนะครับ ที่พอจะสูสีกับเรา แต่อินโดอาจจะเหลื่อมกว่าเวียดนามหน่อยๆ เพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าเวียดนามแผ่แผ่วไปเยอะเลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเวียดนามเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ อาจจะกลับมาแข็งแกร่งอย่างเดิมก็ได้ ขอแค่เราไม่ประมาทอย่างเดียว ผมเชื่อว่ายังไงรอบแบ่งกลุ่มเราผ่านได้แน่นอน อาจจะแข็งหน่อยแค่มาเลเซียเท่านั้นแหละครับ แต่ทีมอื่นคิดว่ายังไงก็ผ่านได้ครับ ทีนี้นะครับ เราลองมาฟังคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวกัมพูชากันบ้างดีกว่าครับ หลังจากผลประกาศรอบแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มมาแล้วว่าพวกเขาอยู่ทีมเดียวกับสายเดียวกับไทยอะครับ ว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง ที่ได้มาเจอกับทีมชาติไทยของเรา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ กัมพูชาจะทำให้แฟนๆเซอร์ไพรส์เราจะชนะมาเลเซียชนะสิงคโปร์และจะเอาชนะไทยแลนด์เพื่ออันดับที่หนึ่งของกลุ่ม หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่าแน่นอนเพื่อน ทีมเราอาจจะได้ติมอร์หรือบรูไนเข้าร่วมซึ่งไม่ใช่งานยากสำหรับเรา ฉันเชื่อว่าเรา จะผ่านรอบแบ่งกลุ่มนี้ได้แน่นอนแต่ก็มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งนะครับมาเบรกเอาไว้ว่า ขนาดปากีสถานพวกเรายังไม่ผ่านเลยอย่าเพิ่งฝันไปพวก แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่ามันก็แค่ฝันพวกเราไม่มีทางเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ถัดมาครับฉันเชื่อว่าพวกเราจะทำได้และจะเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันหวังว่าทีมของเราจะมีโชคบ้างในการแข่งขัน และฉันเบื่อประสบการณ์เต็มทีแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันอยากรู้จังแอดมินว่าทีมของเราจะมีผู้เล่นลูกครึ่งมาร่วมทีมอีกไหม สำหรับทีมชาติกัมพูชาตอนนี้เท่าที่แอดจำได้รู้สึกจะมี ร่วมทีมแล้วแน่แล้วครับสองคนก็คือนิกเทเลอร์ครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับแอดก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะส่วนแพรแวตเอมบาก้าที่ว่าเป็นแคเมรูนนะครับถึงแม้จะโอนสัญชาติมาแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าทางฟีฟ่ายังไม่อนุญาตให้เล่นใน แมตช์นี้นะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ ฟีฟ่าจะเอามารวมด้วยไหมถ้าว่าเขาไม่เอามารวมว่าอาจจะลงได้ก็ได้ครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ เราจะชนะติมอร์หรือบรูไนถ้าพวกเราแข็งแกร่งพอ คอมเมนต์ถัดมาครับ เราจะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มแน่นอน มั่นใจมากๆเลยนะครับแฟนฟุตบอลชาวกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมาครับ เราเจอกับไทยทำไมถึงเอาชนะพวกเขาไม่ได้แล้วก็มีผู้ที่มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่า อย่างที่รู้ๆกัน พวกเราเอาชนะได้แค่ติมอร์หรือบรูไน คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันไม่คาดหวังกับกัมพูชาแล้วทุกครั้งที่คาดหวังก็มักจะผิดหวังอยู่เสมอ คอมเมนต์ถัดมาครับ เรายังมีเวลาเตรียมทีมอีกเยอะหวังว่าสมาคมจะบริหารจัดการการฝึกซ้อมได้ดี คอมเมนต์ถัดมาครับพวกเราจะได้รับประสบการณ์อีกครั้ง คอมเมนต์ถัดมาครับถ้านัดแรกเราเอาชนะมาเลเซียได้พวกเราจะมีลุ้นเข้ารอบแน่นอนคอมเมนต์ถัดมาครับเราต้องมีผู้เล่นต่างชาติมากกว่านี้ถึงจะสู้ได้บ้าง ไม่อย่างนั้นมันจะยากแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับทัวร์นาเมนต์นี้คือการเตรียมทีมสำหรับฟุตบอลโลก สองพันสามสิบแปด คอมเมนต์ถัดมาครับพวกคุณเอาแต่แซะกับทีมชาติตัวเองว่าไม่มีทางทำได้ทำไมคุณไม่ถึงไม่สนับสนุนทีมของพวกเรา และฟุตบอลของพวกเราจะเติบโตได้ไหม พวกเราควรสนับสนุนทั้งเกมลีกและทีมชาติอย่ามัวนั่งอยู่แต่หน้าจอ คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้าเราได้เล่นกับไทยในบ้าน เราอาจมีโอกาสชนะก็ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันขอแค่เจ็ดคะแนน พวกเราก็จะเข้ารอบ นัดเจอกับไทย ตัดออกไปได้เลย แล้วก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่า แค่หนึ่งแต้มจากบรูไนหรือติมอร์ยังยากเลยพี่ชาย คอมเมนต์ถัดมาครับ ทำไมเราต้องเจอกับไทยอีกแล้ว คอมเมนต์สุดท้ายของชาวกัมพูชาครับ รอก่อนนะเพื่อนอินโด เราจะเข้ารอบไปเจอกับพวกคุณ แล้วก็มีคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวมาเลเซียเพื่อนร่วมสายของเราสักเล็กๆน้อยๆนะครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกของแฟนฟุตบอลชาวมาเลเซียเลยนะครับ ฉันหวังว่าพวกเราจะเข้ารอบต่อไป เพื่อไปเจอกับอินโดนีเซียในนัดชิง รู้สึกว่าพักนี้ทำไมแฟนบอลอาเซียนถึงอยากจะเจอกับอินโดจังก็ไม่รู้เนาะ คอมเมนต์ถัดมาครับ เป็นการแบ่งกลุ่มที่ดี พวกเราจะเข้ารอบแน่นอน คอมเมนต์สุดท้ายครับ เตรียมทีมให้พร้อมนะ เพราะเราจะไม่มีผู้เล่นจากยะโฮหรือสลังงอรวมทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับแฟนบอลของมาเลเซียปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นนักฟุตบอลจากยะโฮหรือสลังงอนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในปฏิทินของฟีฟ่าครับการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนครั้งนี้ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลคร่าวๆที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆฟังแล้วชอบใจรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินจากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดรับชมหรือกดติดตามนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ